สวัสดีครับ สวัสดีครับ ช่องยูทูบพี่น้องเอ้ย น้องมีตังค์ครับผม ฝากดีฝั่งไทยครับ ฝั่งลาวเฮานำไปเด้อพี่น้องเอ้ย กดติดตามให้นำ เบิ่งไก่ไทยพี่น้อง ไทย พี่น้องมาถามว่าไก่แข้งเต็ม บอกใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดคลิปไปแล้วรอบหนึ่งนะ ไก่แข้งเต็มเป็นลักษณะจั่งใด ไก่ไทยพี่น้อง ไก่แข้งเต็ม ไก่มันจะตีฝั่งแข้งฝั่งหยังนะพี่น้อง มันก็แล้วแต่บางตัวกันนะพี่น้อง ไก่แข้งเต็มเป็นสีน้องเอ้ย เห็นบ่ครับ เห็นตาเก่งบ่พี่น้อง ไก่ตัวนี้ นี่ น้องมันเด้อนี่เด้อ นี่ ทางข้างนี่ เต็ม มันสิโหนกตัว นี่บางสีบ่ค่อยเห็น นี่ เอานี่ เต็มนะพี่น้อง สังเกต ข้างนี่เต็ม มาแต่เรื่อย ไล่แต่เรื่อยมาเลย แข็งโน่นมาเลยพี่น้อง อันนี้ก็คือกันพี่น้อง เต็ม ไก่แข้งเต็ม เป็นจั่งซี้พี่น้อง เป็นตาเก่งบ่พี่น้อง เกล็ดแข้งเกล็ดขา แข้งเต็มดีพี่น้อง 29 พี่น้อง ไก่ไทยตัวนี้ 29 ตอนนี้ไป เอาไว้เห็นได้ละพี่น้อง สิเอาอันนี้ สิเอาไอ้ผสมไว้เป็นพ่อพันธุ์จักชุดอยู่พี่น้อง ไก่ตัวนี้ นี่พี่น้อง แม่นบ่ เต็มบ่ แข้งเต็ม แข้งแห้ง แข้งเหี่ยว แข้งแห้ง ไก่ไทยเอาแข้งแห้ง แข้งเต็มๆ พี่น้อง เกล็ดปีกขานำก็ได้ แล้วแต่ผู้มักพี่น้อง เอาแบบนี้เด้อพี่น้อง เอามา ไก่นุ่มอยู่พี่น้อง มึงนั่งขางมาเดิน นี่ มันจะเต็มตัว นี่ หม่องนี้เต็ม โหนกโน่น แต่ตีเจ็บบ่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ตัวนี้เห็นเตะล่ะ เดี๋ยวผสมไว้จักชุดอยู่พี่น้อง ค่อยสิเอาไว้เลี้ยง ลองไปเห็นอยู่ เกรดสิได้เกรดโซนแพงอยู่พี่น้อง เกรดตัวนี้